โอ้ยนี่เลย
ฮะ ป๊าดพี่น้อง ป๊าดปานว่าใหญ่เด้เขาเจ้า
เจ้าจงมาให้
รีเบิ่งพี่น้อง
เพียบักหลายหนึ่ง
จักกันทักคุณจักกัน เดี๋ยวสินับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
นี่นี่หนึ่ง
ทั้งพี่มีหกเดี๋ยวสินับไป ทั้งพี่มีหกเจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า เอาสวัสดีพี่น้องตอนแรงๆครับผม มาขึ้นผู้ตอนแรงครับปกติก็มาขึ้นตอนเช้าเลยพี่น้อง แต่มื้อนี้เฮา ไปทั้งน้ำก่อน ก็เลยได้มาขึ้นตอนแรงครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมา เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้เพิ่นว่ามันออกแล้วแต่ว่าสิได้บ่บุ เขาเจ้าหาลงไปแล้วพะนะว่า ได้ผู้ละหลายพะนะว่า มันสิเหลือให้ผู้มารุ่นบ่บุ ปกติก็มาแต่ยามเช้าล่ะพี่น้อง ขึ้นมาหาหน่อไม้ก่อนพุ่นละ
มันขึ้นใหม่
อืมหามันเกิดรวด เฮาบ่เอาอีหลอกมันนี่ เฮาเอาหนอ เด้ หนอน้อยติปิยุ่น เออ เอาเห็นหนอน้อยแล้วพี่น้อง สำบายใจแล้วล่ะมีอยู่ดอก โอ้คือเมียไว้แต่พี่น้องเอา เออนี่ เอายาวๆเลยพี่น้องก็ขึ้นยาวไว้แต่เนี่ย อืม ขึ้นยาวไว้เถอะ นี่พี่น้องไอ้ติปิหน่อยมัน นี่ครับกำลังขึ้น นี่พี่น้อง ครับกำลังขึ้นนั่นนั่น กำลังขึ้นครับ โอ้ยหลอก <laughs> มันขึ้นไม่เพิดก่ายย่ำเอาเนาะนี่บ่ คุณพี่น้องอีหลอก คุณนะครับ คุณนะ เอาวันนี้เข้ามาหาหน่อไม้ครับอีหลอกว่าเอาครับ ก็เขาเจ้าก็ยังว่ามามาเอาเจ้า หลายคนอยู่เพิ่นจนว่าพ่อ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้อง นี่ มันท่านใหญ่ซ้ำพี่น้องนี่ มันท่านนี่พ่อเอาซ้ำ โอ้นี่นี่นี่ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว หนึ่งสอง สามสี่โอ้ ห้าพี่น้อง ห้าครับนี่นี่นี่สวยเลยครับ สวยเลยพี่น้อง สวยงามครับนอนนี่ แต่ว่านอนนี่เป็นไรพี่น้อง นอนนี่ นอนนั่งดินได้นี่ บ่เดี๋ยวเสียมมากครับ อืม อืมนอนนั่งดินพี่น้อง สวยๆครับ โอ้นี่พี่น้อง ไม่ก็เจ้าเอาสาม สามเลย <laughs> โอ้เขาเจ้าเอามือเศร้านี่ละบางทีนี่ละ เออเขามา เขาบ่ได้มามือเศร้าเนาะเขามาหวดเขาก็ลงน้ำรวด ไปพี่น้องไปเบิ่งซ้ำสาวไวรีบ
โอ้ย
นี่ห้อยเขาเจ้าเอาครับ นี่นอน้อยกำลังขึ้นสองอัน สองอันกำลังขึ้น โอ้อีหลอก อีหลอกโอ้ยหนาม ถอยถอยถอย
สิอดเอาได้บ่อีดอก
<laughs> มันเบิดแล้วมันบ่อยู่เฮียน
เบิดแล้ว เอาไปใหม่ๆไปเสียงแซ่บ
ก็ รถบ่ได้ก็เอารถ
อ่าต้นใหญ่ๆมัน
เออ
เอาไปแกงใส่หน่อไม้อันนี้ก็แซ่บคักเลย
เฮามีแต่ต้มเนาะ
อืม
เฮา เฮ้ย
นี่แหละ
โอ้เขาเจ้าบ่เห็น
อืม
<laughs> เออ
มันบัง
มันบังเขาเจ้าบ่เห็นพี่น้อง <laughs> สวยงามเลย เขาจะได้ เอามาเลย <laughs> มื้อนี้เอาว่าสิบ่เอาดอกพี่น้องอดบ่ได้นี่หน่อไม้หน่อหนึง พ่อฮอดหน่อไม้พุ่นเอาฮอดอีหลอกพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอาได้ทั้งสองอย่างครับได้หน่อไม้กับอีหลอก ปกติเฮาบ่แกงใส่กันเนาะเฮามีเอาไปต้มเนาะมื้อนี้เฮาได้หน่อยเฮาก็จะไปแกง
อืมแม่น
ไปแกงนำ นี่อันนี้มันลีตาเขาเจ้านี่ นี่มันลีตาเขาเจ้าเอามีดวะเอามีดเลย
มันว่ารีตาอันนี้เขาเจ้าก็ ให้เอาอยู่แม่ก่อน
จักแล้ว ลีตาเนาะเอา มีดซักเอา โอ้ยยุง เอาไปทั้งพุ่นเลยป่ะ เอายากไป เออ
อืม
นะ เจ๊ไม่ก็จะเอาทั้งเด
นี่แล้ว
โอ้โหนี่โอ้วันนี้บัดเอาได้แต่ว่าวันนั้นนี่เอาเอาสองนอพุ่นเด้มึงนี่
อืม
โอ้สร้างว่าแต่ <laughs> มาสร้างว่าแต่พี่น้อง
เขามาเกิดอยู่คักอยู่แน่แท้
ว่าสิบ่เอาได้พี่น้อง แต่ว่าเอาไปเติมกันไปแกงใส่น้ำไม้พะนะว่าเอาไปรีออกแหง
เอาหามีผู้อยากปีน
<laughs> เอาเอาเฝ้าหรือมันคำ
มันสิหะเฮานี่แหล้ว
อีหลอกพี่น้อง จะไปเอาเนียงไหมต้องข้างๆกันค่อยเขาจะเอาครับ เขาเจ้าเอาข้างๆกันครับแต่ว่าอันนี้เขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้าจงใจบ่เอาหรือจังใดพี่น้องเบิ่งเอาดู <laughs> ใกล้ๆกันเลยครับเกือบติดกันนี่เขาเจ้าเอานี่ หนึ่งหม่องสองหม่องครับ นี่แหนงหน่อยกำลังขึ้น แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าบ่เอาเป็นไปได้ยังไงพี่น้อง <laughs> บ่น่าเชื่อเลยเอา จงไว้เฮาติเอาโอเค
แม่ เจ้าจงไว้ให้
จัดไปใส่ถุง อันนั้นก็แม่นติ เออเขาเจ้าจงไว้เฮาสอง นี่พี่น้อง <laughs> เออดีกันแล้วหมานแล้วเฮา
เพิ่นว่ามันสั่นเพิ่นเลยบ่เอาเพิ่นจง
หมานแล้วเฮาเพราะว่าเฮามารุ่นเด้ <laughs> บ่ได้ต้มหรอ พอไป
โอ้ยนี่เลย
ฮะ ปาดพี่น้อง ปาดปานว่าใหญ่เด้เขาเจ้า
เจ้าจงมาให้
ลีตาเขาเจ้าเห็นบ่นี่
อืมนี่นอนึงมันสิขึ้นืบ่ได้
อ ด เอาได้บ่
จังว่ามันเป็นตาเอาวะ
บ่เอาก็จงไว้ให้เขาเจ้าซะให้มันขึ้นซะ อืมถึงที่ปีกำลังขึ้น พาดนอนนี่แม่
อืม
ปืด คันได้แบบนี้เนาะ โอ้บางลำมันก็ลำใหญ่เนาะนอนมันเลยนอนใหญ่ จับต่อซ้ำเก่าเนี่ย
นี่อ่อนอยู่ดอก
อืม
อืม
ได้แบบนี้เนาะพี่น้องคักๆเลย
อยากได้จังซี่จักหาหกหนอ
เอ้า
พี่ซุ่มนี่หน่อยมันกำลังขึ้นไม่อายหลายหลายแม่เลย
เออคันนั้นน้อยยังสิแกงได้อยู่นี่นี่ เอาไปแกงใส่ลอกน้อยยังสิ
หลาย
เฮ้ยพี่น้อง ขึ้นไปเมื่อขึ้นเมียแต่ปะทีนี้ <laughs> มันบ่ทันได้หลายครับ ขึ้นมาก็ถือว่าสูงเติบเลยเด้ เออขึ้นมาสูงเติบเลยพี่น้อง พุ่นน่ะข้างล่างก็เจ้าก็เอาแน่แล้วครับ
หาเด้อหามาทาง
อืมอันนี้ก็ฮอตปิติปิพี่น้อง <laughs> ตติปิ โอ้ เริ่มสิเมียแล้ว น้ำกินก็บ่ขึ้นมาเด้พี่น้อง กะว่ามีลงพะนะว่า อู้
เห็นแน่เห็นแน่
เห็นเลี้ยวพะนะว่ามีติปิเห็นบ่พี่น้องสองอันติปิ เขาเจ้าบ่เอาอันบ่
บ่รู้บ่เห็นบ่เอาที่แม่นเขาเจ้าขึ้นมาบ่ฮอด
ติ แม่นละติ หืม แม่นแล้วพี่น้องแม่นแล้ว
นี่ไง
ว่าแล้ว ขึ้นมาสูงแน่เลยเด้
โอ้
ส่วนมากจะพากันหาจากข้างล่างขึ้นมาครับ
ยเบิ่งแน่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 สองอันเฮียงกันเฮ้ยมีแต่ใหญ่ๆพุ่นน่ะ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 
ปาด
เฮ้ย
ไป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  อุ้ยสะอ่อนแล้วพี่น้อง สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน
โอ้ยลูกหลานขอ ทำไมไปกินแน่เด้อ
เฮ้ย นี่แหละพี่น้องเอารุ่นนี้แหละมันยังอ่อนดีครับ
เนี่ย
นี่
วายมาปวดแต่บัด
รุ่นนี้อ่อนดีครับผม เนี่ยเอาได้เบิดได้พี่น้องนี่ นี่เง่านี่ครับกินได้เบิดครับ
เฮ้ย
นี่เอาไปเผาแน่ พ่อแม่กำลังเผารุ่นนี้แหละ
เอ้ามันก็ลงพี่อุ้ยเถียงมันกำลังขึ้นอุ้ย นี่มันก็มี
ปล่อยมันขึ้น
ลองดูนี่เลยไปซับเอาฮะไปควนเอา
ควันเอา คุณสามนอนบ่ แสดงว่าทั้งเขาเจ้ามาบ่ฮอดนี่บ่
อืมเขาเจ้ามาบ่ฮอด นอนนึงอยู่ในพุ่น
เอาได้ต้มได้แกงแล้วพี่น้องเอ้ย ครับอันคอคอเฮาก็ไปต้มไปแกงไปแกงนั่นล่ะใส่อีหลอก
โอ้
อืม
คนผู้ใหญ่
อีตะเวนก็ค่อยลงค่อยลงละ ทำเวลา อันลูกก็หน้าบูดหน้าบูดมันอยากกลับบ้าน <laughs> บ่น่าพาอันมาเลยพี่น้องเอ้ยคิดผิดคิดถูกบ่ว่าสิให้ลูกมา
ก็หนาเลย
เบิ่งชมธรรมชาติชมวิวบัดที่นี่ครับมันแดดมันร้อนทีนี้มันก็เมื่อย <laughs> ก็เลยเป็นการ
ทรมาน ทรมานลูก
<laughs> นี่พี่น้อง เอาได้ซ้ำนี่ก็ ถือว่าโอเคแล้วครับมีอีกบ่
ต้องมีต้องมี
บ่อยู่นี่ไหม ลงมาควันตัว นี่เอาไปแบบนี้ติ <laughs> มาควันนี่นี่ นี่พี่น้อง เพิ่นหาอันเอาอันยาวเฮาได้อันยาว
อืม
อันสั้นอันน้อยเฮาเอาเบิดเพราะ <laughs> เพราะวันนั้นที่เฮาได้มาครับ มันมีสามสี่แต่ว่าเฮาปุ่นอันหนึงห้าเป็นต้น เฮาก็เรียกเอาอันใดพ่อเอาบ่พ่อเอา
อืมพอดีกิน
พอดีพอดีครับตัวนี้
กินได้เบิด
อืม
ทั้งเปียก
ปุ่นห้าหกอันตัวนี้หกนอมตัวนี้ โอ้ก่อนนี่เกิดดีเว้ย
อืมเกิดดีเกิดไร อันนี้สิเอาบ่นี่เธอเป็นตะเลือกดีเกิดไปเอา
ขุดมึงดูขุดมึงดูเอาก็คือยังเฮาเอาละนอนั่งดินงามอยู่เด้ อืม นี่ ขุดลงไป อ่านเป็นนอนั่งดิน บ่ได้เอาเสียมมามีดนี่แหละ
ได้อยู่ดอก
อืม หาหมุนคางเอา ขาวแล้ว สับเลย
อืม
นุ่ง กำลังเมียงเมียงเมียว
ยุ่งมันเบิดมือดอก มันทำหน้าที่เบิดมือ
อืม โอ้ได้อยู่ได้อยู่ นี่โอ
อืมอ่อนๆเนี่ย้
งามๆเลยพี่น้องซ้ำนี่ นี่ สวยสวยแล้วครับนี่ บ่ต้องเอาเงาผู้ลางคนก็มักเงาๆ อันนี้เฮา มีเวลาจำกัดครับ <laughs> ปฏิว่าเอาคือเอาสัตว์เอาน้อยแท้โอ้ยก็บ่ค่อยได้มานะครับ อาทิตย์ละเที่ยก็ยังยากพี่น้องเอ้า
กินได้บัด
นี่ อาทิตย์ละเที่ยก็ยังยากครับ มันก็บ่อยู่ไกลเด้ครับแต่ว่าก็บ่อยู่ไกลละก็พ่อไปพ่อมาละครับเอ้าเก็บ โอ้ยมันก็อยู่แหย่อยู่ นั่นแต่ปะติน
เอาแต่ยังวันนอนเนาะ
<laughs> เอ้ย ตาบ่ดีก็บ่เห็นเด้พี่น้องนี่ขันใหญ่ก็นี่เอาออกบ่ได้เลยครับเพราะว่ามันสิขัดลำขัดลำกัน ขัดลำลำลำเก่าครับคือสิขัดกันเอาบ่ได้ขันใหญ่ก็นี่
ตัวนี้ก็คัดอยู่นี่
ตัวนี้ก็ขัดอยู่ครับ
โอ้ยพี่นอนนึงอยู่ใต้หินสิ
เออ มันไปอยู่ในแต่หัน เอาได้บ่ล่ะ
บัว
โอ้ยก็สิปล่อยเป็น เป็นใน
ปล่อยมันขึ้นมาทีแล้ว
พิการเนาะน้องไม่พิการใต้ดินปานนั้นมา
ก็ดึงนี่ให้เนี่ย
เอาเอายากนิดนึงพี่น้องเอา <laughs> กันยากกว่านี้นี่เอาว่าได้เด้นี่
อืมอืม
เอ้ย โอ้ย ว่ามันนอนใหญ่ตัวนี้เนาะ
โนใหญ่
โอ้มัน
นี่นี่เห็นแต่ปลายนี่ตัวนี้เห็นบ่นี่
มึงดู ใส่
อืม
โอ้นี่พี่น้องเห็นแตะปลายตัวได้อะไร ไปอยู่เอ้าบ่ต้องเอามันดอก ไปอยู่ใต้ดินใต้หินซะก็เจ้านี่ไป พูดน่ะ
เฮ้ย
นี่กำลังขึ้นเห็นไหม มึงดูอันน้อยๆเขาเจ้าจีบเอาอยู่นี่กำลังขึ้น
ใช่บันคือสอนเลย
มึง นี่ปล่อยทิ้งมุดมุด เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ตีปีตีปีตีแปะเห็นบ่ พี่พี่ออกมาทางพี่ทางพี่ ตีปีตีแปะนี่อันว่านี่เอ้าเฮ็ดยัง เฮ็ดยัง
เห็ดเบียร์
นี่คุณบ่ตีปีตีแปะนี่ละอันว่าสิเอานี่ มันที่เป็นนอนนั่งดินสวยๆ
เห็ดละโง่
โอ้ สวยๆเลยพี่น้องนี่มันอยู่ในดินเพราะว่าลักษณะเกิดนอกกองสิครับ ยาวอยู่
ป้านแต่มันเห็ด
อืมขมิ้นเฮ็ดกินเนาะ
ปวกนั่นเนาะ
โอ้ยขมิ้นเสียมเนาะ เห็นบ่ อันนี้ก็ติปิน้อยๆก่อนนี้ก็จะเกิดหลายอยู่นี่ อืมขมิ้นเสียมเนาะ
มึง
หาจังหวะหามุม มันคือเสียมเนาะ นอนนั่งดินนี่พี่น้อง <laughs> เอา เอาอีหลอกเนี่ย
ใช่
เกียงใส่กัน มันก็แท่งขึ้นจังซั่น
ไอ้นั่นมันก็ขึ้นบ่ได้ดอก
เออมัน ขันเฮาบ่ออกมันก็ขึ้นบ่ได้พี่น้องอืม
อืมขึ้นบ่ได้ซ่านว่าไปแท่งขึ้นกลางกอมัน
ห้อยเขาเอาทั้งหุ่นจักหน่อ
สอง
สองหน่อมันมาทั้งหุ่นอืม เอาขี้เก่าเขาจะเอา ล่ะทางไหนล่ะ บอกว่าอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา <laughs> มันติดตะเลือดมันคำเหรอ โอ้ยอุ้ยใช่ล่ะ คือตาดีแท้ ไปเบิ่งดู เบิ่งพี่น้อง
เหี้ยหลายหนึ่ง
จักกันทั้งคุณจักกัน เดี๋ยวจะนับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
นี่นี่หนึ่ง
ทั้งพี่มีหกเดี๋ยวสินับไป ทั้งพี่มีหกเจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
หุ่นอันหนึ่งอยู่ในสิ
สิบ
เป็นไดบ้า
เออสิบ เอา จัดการได้ กอเดียวสิบนอพี่น้อง
ต้องหุ่นนี่บ่
อย่าหักเด้อเอาซ้ำใดก็เอา เอามีดเฉาะเลยเดี๋ยวซ้ำใดก็เอา เออ เลี้ยงไว้ ก่อใหญ่ขนาดเล็กกว่านี่ อืม โอ้ย
ต้นหัวมัน
ซุ่มก่อมันพี่พี่น้อง เงาครับ อันยาวๆต้องเอาอันสั้นเขาจังค่อยเอามีดมา อันนี้ยาวพี่น้อง ไป ตะกี้เพราะว่าสิเอาได้พี่น้องยาวๆสิ <laughs> เพราะจะได้กินรสชาติแล้วโอ้มันแซ่บสิพี่น้องเออมันแซ่บยาวๆมันอ่อนดีครับเออกินได้เบิด
มันแซ่บ กินได้เบิดแหม ได้หลายแหมส่วนที่มันพอกินแหม
เออนี่อันสั้นอันสั้นเขาจังมาเอามีด เฉาะเอา บุญเดี๋ยวบักหลายเลย
แซมขึ้นไปครับเนี่ย
เอาไปทั้งหุ่นก่อน
ป๊าดไอ้ดวนนี่แม่นี่มันจะบัวบัวกดเลยดวนนี่
เส
แม่นบัดบุญ
ป๊าดดอนบัวบกที่พี่น้องไม่ได้สังเกตดินี่ ปื๊ดพี่น้องเบิ่งดูมีแต่บัวบกทั้งนั้นเลยครับ เนี่ย แม่นเบิดเลยครับ เป็นดอนบัวบกเฮีย แม่นเบิดเลยพี่น้อง <laughs> โอ้เอาไปคั่นเนาะ ผู้ใดเคยกินอยู่หรือว่า เนี่ยนี่นี่พี่น้องเป็นยาครับบัวบกบัวบก อืมเรื่องพี่น้องมันเป็นเขี้ยครับ ดอนบัวบกอยู่กับหน่อไม้พี่น้องอืม ยายดอนเคยกินบ่ โอ้มันงามตัวนี้ไหมเอามีดมาควันเด้อ นี่อันสันพี่น้อง ห้าหกหกกับอันนั้นพี่น้อง นอสัน โอ้ขันได้แบบนี้จักสองสามกว่านี่ ลงไปเลยครับเพราะว่ามันค่ำแล้ว <laughs> ไม่อย่างนี้พี่น้อง คันได้ยังที่สองสามกว่าลงเลยครับเพราะมันค่ำแล้วครับ เบิ่งพี่น้อง อิตาเวนลงเริ่มสิมืดแล้วครับ นี่นี่มามาควันใส่ถุง
ตัวนี้พ่อเอาบ่นี่
เดี๋ยวยังไปเอา นี่พี่น้องอันสั่นครับนี่อันสั่นนี่อันยาว
เอาเก็บใส่ถุงเลยซุนี่
อืมอันยาว ถือว่าโอเคครับ
อันนี้อันนี้ค้อนถิ่มตัว
รีตาเขาเจ้า แถวนี้เขาเจ้าก็มาเอาแล้วแต่ว่าเห็นเนี่ยบ่เห็นเนี่ยครับ มีอีกหน่อ
ไม่สองหนึ่ง
อืมสองหน่อ โอ้นี่พลานทำหินปาด
ก่อนเอา
เฮ้ เขาขึ้นมาหอดผีเทียบไป
บัว
พูดอ่ะ ผานาผาพี่น้องโอ้นี่ตีเพิ่นว่านาผา
หา
โอ้นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง นี่ครับหน้าผาครับผม นี่พี่น้อง เพิ่นว่าหน้าผาครับมาถึงแล้วครับ ป้าแต่แนวเขาขึ้นมาสูงอยู่เลยเนาะ เปิด นี่ครับครั้งแรกครับที่ขึ้นมาฮอดหน้าผาครับ สมพรมีกระรอ โอ้บักหนาผาครับ
ต้องดิบกินอย่างเดียวเด้
เออ ไปหลอกดิ
ต้นหมี่ไม่อ่อนเลยต้องบอกเกลียวขึ้นไป
โอ้ สวยงามครับก้อนหินหินผาพี่น้อง ไปคงลงได้ปะ มันก็เป็นตะสไลด์แท้ ว้าพี่น้อง กำลังขึ้นพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้อยเขาจะเอาสองลำครับสองลำ นี่เองพี่น้อง กำลังหาทางลงพี่น้องขึ้นไปสูงแห้ง <laughs> พ่อพ่อน้องไม้ก็ได้แวะแวะพักครับ เอา พ่อน้องไม้ก็แวะพักตัดปลายเนี่ยตัดปลายเนี่ยมันที่เที่ยง จักลำ เออนั่นละ ตัดปลายออกถือไว้ก่อนที
บ่ทายดอก
จักนอนสองนอนปะ
สอง
สองนอนพี่น้อง กว่าบ่ใหญ่ดอก
อยู่ไหน
สาม เว้ย เว้ย มันถึงได้ละ สองนอเอ้า
นี่ไฟเขาเจ้าหักนี่เฮ้ย
อืมเขาเจ้าแบบเอาแบบใดบุ
แบบใดบ่
<laughs> เขาเจ้าหักอยู่หันแต่ว่ากว่านี่แบบว่าเอา แบบใดวะ
จงไว้ให้เฮา
เออสิแม่นที่ใดบุ <laughs> เขาเจ้าจงไว้ให้เฮาเร็วเร็วเร็วคำ โอ้ ฟอ
อารมณ์นี่อย่ามาอีกจักเที่ยเด้อเฮา
ฟอน้ำเวลาอีดีพี่น้องย่านมืดคำทางครับเพราะว่าทางลงอีบักไก่ โอ้ได้สามนอ
น้องมา